สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันก่อนวันหวยออกเนาะค่ะ เมื่อวานนี้แอดได้เดินทางไปตามหาแนวทางเนาะค่ะ ก็ไปพ้อกับอาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นแนะนำสูตรมาเนาะค่ะ สูตรใหม่เข้าแล้ว 3 งวดแล้วเนาะค่ะ 3 งวดแล้ว เพิ่นว่าสูตรนี้นี่โอ้ยคักอีหลีว่าซั่นค่ะ สูตรปลดหนี้ว่าซั่น 3 งวดก็ปลดหนี้ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า นี่แหละค่ะ แอดก็เลยได้แนวทางนี้มานำเสนอ FC เพิ่นนี่บางครั้งก็ได้ตัวเดียวเด้อค่ะ มันจะเป็นสูตรวิ่งเนาะค่ะ สูตรวิ่งหนึ่งตัวไม่พลาดเนาะค่ะ สูตรนี้เพิ่นเอิ้นว่าสูตรหยังติค่ะ สูตรสามเหลี่ยมทองคำว่าซั่นค่ะ สูตรสามเหลี่ยมทองคำเฮ็ดมาแล้ว 3 งวดค่ะ งวดนี้สิได้ตัวใดแล้วเฮาไปเบิ่งนำกันเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดสิพาเฮ็ดค่ะ เตรียมสมุดปากกาไว้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ เตรียมสมุดปากกาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อ้าว สูตรสามเหลี่ยมทองคำค่ะ ง่ายๆค่ะ สูตรสามเหลี่ยม เดี๋ยวแอดก็สิเฮ็ดให้เบิ่งประมาณ 3 งวดเนาะค่ะ คือเป็นจังซี่ค่ะ คือบ่ค่อยแจ้งค่อยชัด มันเป็นจังใด เอา เราจะเริ่มจากงวดที่ออก 202 ค่ะ 202 202 ข้างล่างออก 66 ค่ะ 66 นะคะ บวกค่ะ 2 บวก 0 ได้ 2 2 บวก 2 2 บวก 0 ได้ 2 แต่ตัวสุดท้ายนี่บวกรวมได้แล้วค่ะ บวกรวมค่ะ 6 2 12 ใส่ 2 ค่ะ 2 บวก 2 ได้ 4 4 2บวก2ได้4ค่ะ4บวก4เป็น8ค่ะ ซึ่งมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมทองคำค่ะพี่น้องค่ะ ผลลัพธ์ออกมา ผล4 4 8ค่ะ4 4 8ซึ่งเลขออกค่ะผลลัพธ์ ออกมาออก4 4 6ค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะงวดนี้เด้อ เลขตัวเดียวนี่44 44 44ค่ะ เลข4นี่เข้าบนเข้าล่าง ซึ่งเฮาก็เอา โยงกันเป็นสามเหลี่ยมเด้อค่ะ สุดท้ายนี่จะเป็นแบบนี้ค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าสูตรสามเหลี่ยมทองคำว่าซั่นค่ะเนาะ สูตรนี้ก็เด็ดเด็ดเนาะค่ะเด็ดมากๆเพิ่นว่า ตามที่เพิ่น ให้แนวทางมาเพิ่นว่าสูตรนี้แหละที่เด็ดที่สุดว่าซั่นค่ะ ต่อไปค่ะต่อไปเฮาก็จะไปเอา446จากงวดนี้เนาะค่ะ4 4 6 4 4ค่ะ ข้างล่างออก4 4เฮาก็เอามาต่อกันเลย บวกค่ะได้8บวกได้0ตัวนี้บวกเลยนะค่ะ ใส่กันไปเลย ได้8 8บวก0ได้8 8บวก0ได้8ค่ะ บวกได้6ได้ไปค่ะสามเหลี่ยมเนาะ สามเหลี่ยม ผลลัพธ์ เลขออก จับคู่ให้ได้6 8เด้อค่ะ8กับ3ตัวเดียวกันค่ะ หวยก็ออก63ค่ะ63งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ค่ะไปได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะ ส่วนมากนี่เห็นบ่ค่ะ44ออก44นะ44ล่างเด้อค่ะงวดบางหันกะ68นี่พีดอยู่นี่8กับ3ตัวเดียวกันเพิ่นวางสี่ค่ะ ค่ะ ส่วนตัวเดียวนี่เข้าค่ะเข้า6ล่างค่ะ นี่แหละค่ะบัดนี้เขาก็มาตั้งไม่อีกค่ะ งวดสุดท้ายเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมางวดวันที่ 16 วันที่ 1 พฤศจิกา หวยออก 951 951 951 เป็นจังไดค่ะเห็นบ่ตัวน้อยบ่คือตัวใหญ่ เอ้าก็สิพ่อสิเห็นกันอยู่ดอกเนาะ951 63 สูตรนี้เด็ดมากๆเด้อค่ะท่านผู้ชม เฮาก็มาเบิ่งกันงวดนี้จะติดตัวไหนค่ะ บวกกันเลยค่ะ9บวก5ได้14ใส่4 5บวก1ได้6ค่ะ ส่วนตัวนี้ตัวโยงตัวสุดท้ายรวมกันเลยค่ะบวกเลย6กับ3ได้9ค่ะ ได้9 4กับ6บวกต่อกันลงมาเรื่อยๆค่ะได้10ใส่0ค่ะ9กับ6เป็น15ค่ะท่านผู้ชม15ได้5ผลลัพธ์เนาะ ได้5ตัวสุดท้าย0กับ5บวกกัน ได้เหลือ5ค่ะ5สามเหลี่ยมเหมือนเดิมค่ะสามเหลี่ยมทองคำเนาะ บาทนี้มาจับคู่กันค่ะจับคู่เด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ จับคู่ ได้05 05วิ่ง5เม็ดเดียวค่ะท่านผู้ชม วิ่ง5ลัก เม็ดเดียว อาจจะเป็น55ก็ได้เด้อค่ะสองตัวนี้ผลลัพธ์นี่ แบบนี้ก็ได้อาจเป็นได้เนาะ ค่ะคันเบิ้ลก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ผลลัพธ์ของงวดวันที่16พฤศจิกายน2566ค่ะ เลขวิ่งตัวเดียว5เม็ดเดียวค่ะ ได้5ค่ะ คันจะจับคู่ก็คือได้05เม็ดเดียวค่ะ ตัวกันก็คือ55ถ้าจะเป็นเบิ้ลก็อาจจะเป็น55ถ้าจับคู่ก็ได้แบบนี้ค่ะ ผล5เม็ดเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ละของงวด วันที่ 16 พฤศจิกา 2566 เด่นสุดคือ 5 เม็ดเดียวค่ะ แบบสูตรง่ายๆเนาะค่ะ สูตรง่ายๆ ผู้ใดเฮ็ดก็เป็นดอกแบบนี้ ง่ายง่ายแต่ว่าหันเด็ดค่ะ ง่ายแต่เด็ด ฟังแต่ชื่อสูตรเพิ่นโลดเนาะค่ะ สูตรสามเหลี่ยมทองคำกำลังแม่นมากๆ ในขณะนี้เนาะ ในตอนนี้ค่ะ ตามเฮ็ดมาตั้งแต่หลายงวดแล้วก็สังเกตเบิ่งเข้าเด้อค่ะ ไม่เข้าจับคู่ก็เข้าสองตัว นี่แหละค่ะ สองตัวล่าง แต่ว่านี่เป็นบนก็ได้คือเก่าเด้อค่ะ กันบนไว้นำแน่ 0550 นี่ จับคู่ให้ได้แค่สองหาง แล้วก็วิ่งตัวเดียวคือ 5 ของงวดนี้ค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ คนละหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องแน่เด้อ พี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปเท่านี้เนาะค่ะ ก็ฝากแน่ทางช่องน้อยๆ คันผู้ใดเบิ่งจบเนาะค่ะ ก็สิเข้าใจ ผู้ใดเบิ่งเลื่อนมาซื่อๆ ก็บ่เข้าใจค่ะ การเบิ่งคลิปต้องเบิ่งให้จบเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ